ต่างฝ่ายต่างชนะมาทั้งคู่ครับผม โอ้ขอไปครับเฮียเก้านั้นแพ้มาแมตช์แรกครับ ส่วนโคตรบอลนั้นชนะมา เฮียเก้านั้นต้องการ3คะแนนเป็นอย่างสูง ถ้าแพ้อีกนี่โอกาสตกรอบนั้นค่อนข้างสูงทีเดียว เริ่มเกมมาที่เฮียเก้าเป็นฝ่ายบุกก่อน เดินมาที่หมายเลข16เจ้าครับ เดินมา95ค่อยๆเซตขึ้นไปครับโคตรบอลวันนี้เจอสภาพอากาศดีสักขวาทักทายแต่ยังไม่ผ่านเฮียเก้า ถือว่าสภาพสนามนั้นสมบูรณ์นะครับ ขาด เกิดก็แค่ร้อนอย่างเดียวเอาลูกบอลครับลูกบอลครับทีมงาน ฝากเก็บลูกบอลด้วยครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมสำหรับท่านที่ช่วยเก็บลูกบอล โคตรบอลเซตมาใหม่16ฝากมาเบาๆชิง1 2ลูกนี้ยังไงโอ้โห ทักทายอย่างสวยแต่ว่า ไม่ตรงกรอบเข้ามา ถือว่าเป็นบอลระบบทั้งคู่ครับผม เรี่ยวแรงนั้นไม่ต้องพูดถึง หาใหม่ที่เฮียเก้า เสร็จมาตรงกลางครับไม่ผีผ่านมาทางขวา ยังอยู่ยังไม่ผ่านโคตรบอลมาที่16ไม่เร่งไม่รีบครับค่อยๆเซตหาจังหวะของตัวเองครับสำหรับโคตรบอล โคตรบอลสุดตาจางฮั่วมาที่หมายเลข10จะไงซัดขวายังไม่ผ่าน18ติดผู้รักษาประตูเฮียเก้า ให้ดีกรีแชมป์โรงงานนะครับผมเฮียเก้าปีที่แล้วครับ ล่าสุดก็ชิงกับชินพูนแต่ว่าพลาดให้ชินพูนไป โคตรบอลนั้นเป็นทีมดังจากภาคกลางครับอยู่ในแถบจางฮั่วเป็นส่วนใหญ่ไทยจงประปราย ยังไม่ผ่าน ยังไม่เร่งครับสำหรับ96เกิดเบาๆไว้95 95ตีตรงกลางเบาๆขึ้นมาที่95อีกครั้งหนึ่งยังไม่จ่ายฝากมาฝั่งขวา16 อยู่ที่ 95 ครับ หมายเลข 10 10แฝงมา 96 ซ้ายขวาโอ้โหสองจังหวะครับเน้นๆแต่ว่ายังไม่ตรงกรอบครับแม่95 กับ 96 ต่อไปก็คง 97 98เฮีย9เซตบอลมาที่ฝั่งขวาถือมาที่ 18 18โยกมาให้ตรงกลางถือมาที่กัปตันทีมหมายเลข 9 นี่ครับส่งตรงจากเจแปน <laughs> ส่งผมแกขายนักเตะญี่ปุ่น ถือมาที่หมายเลข งัดได้ยังไงไม่ผ่าน 96 ยัดมาตรงกลางหมายเลข 10 ไม่ผ่าน บอลหลุดออกเส้นข้าง เฮียเก้าได้เซตบอลขึ้นมาแม่โอ้โหลูกนี้เก๋าทีเดียวแต่ก็ไม่ผ่านยังไงหมายเลข 16ตัดบอลขึ้นมาได้ที่โคตรบอล 95 บางบอลคืนมาที่ 96 พลิกบอลมาได้ยังไงโอ้โหไม่ผ่านจังหวะสุดท้ายลูกนี้งัดโด่งๆมาให้หมายเลข 10 10ยังไงเก้าไม่ผ่านเฮียเก้าเฮียเก้าเซตบอลขึ้นมายังไม่ผ่านหมายเลข 10ของโคตรบอลโคตรบอล โอ้ มาเบาๆอีกครั้งหนึ่งในแดนของเฮียเก้าแย่งบอลกันอยู่ติดบอลออกหลังไป เป็นคู่ที่3ของรายการครับสำหรับที่ท่านกำลังรับชมตอนนี้ เฮียเก้าพบกับโค้ชบอลซุปตาจางฮั่ว มาไกลครับจากจางฮั่วภาคกลางของ เกาะไต้หวัน ฝีไม้ลายมือนั้นไม่ธรรมดาทีเดียวถึงแม้จะไม่ค่อยขึ้นมาฝั่งทางภาคเหนือแต่ว่า ระบบรูปแบบขึ้นเกม ดูดีๆนะครับสำหรับโค้ชบอลอัน ซุปตาจางฮั่ว เด็ดมาที่หมายเลข 10จับบอลตอนนี้หนึ่งยังไม่ผ่านเฮียเก้าตัดบอลขึ้นมาที่หมายเลข 21ติดผู้รักษาประตูเก็บไปได้ถือมาให้ 96 งัดมาตรงกลางให้ 95 95 ให้ 96 โอ้โห จับบอลพลาดทีเดียวแหม อยากมายังไงลูกนี้โอ้โหเฮียเก้าพลาด มาที่หมายเลข16 16งัดมาให้หมายเลข7เจ้าบาเรตโอ้ยยังไงตรงนี้โอ้ยใครเข้ามาเห็นใครเห็นก็ว่าเข้าโอ้โห พลาดไปเฉย ใจเย็นครับใจเย็นผู้ตัดสินเป่าสัญญาณยังไงลูกนี้ หมายเลข7นั่นแหละครับเปลี่ยนไม่ตรงจุด โอเคครับผม การเปลี่ยนตัวนั้นต้อง เปลี่ยนตรงจุดแล้วก็ให้ผู้เล่น ในสนามออกนอกสนามก่อนนะครับท่านถึงจะเข้าไปได้ ผู้ตัดสินอาจจะไม่เห็นจังหวะแรกแต่ว่าเรามีผู้ตัดสินคอยสำรวจตรวจตาอยู่นะครับ แจกย้อนหลังได้ เพราะว่าถือว่าเป็นการเอาเปรียบคู่แข่ง อยู่มาที่กัปตันทีมครับเบอร์7 7ยังไงคิดว่าให้เจ้าท็อป16ลูกนี้โอ้โหสกัดออกไปได้อ๋อขอไปครับยังไม่ออกยังไม่ออกยังทันอยู่ ยังอยู่ที่หมายเลข16ฝากมาเบาๆให้96 96มาให้ตรงกลาง95 95ยังได้บอล ที่16 16กระชากไปฝั่งซ้ายเลยนี่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับฟังสัญญาณอย่างเดียวครับ ฟังสัญญาณนกหวีดอย่างเดียวถ้าไม่ได้ยินก็เล่นกันต่อไป ต้นน้อยก็ ขอไปครับเฮียก้าวก็ขึ้นเกมมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่หมายเลข18 18งัดมาตรงกลางให้หมายเลข19ถือว่าที่ตองหนึ่งตองหนึ่งมายังไงจังหวะสุดท้ายซับซ้ายลูกนี้ ยังไม่ตรงกรอบครับแม่ทักทายคนละครั้งสองครั้ง ที่96ฝากมาตรงกลางให้17ลงไปใหม่จับบอลไปดิหมายเลข19แย่งบอลขึ้นมาที่19ซัดขวาเลยเด้ไม่ผ่านหมายเลข19ยังได้บอลอยู่ยังไม่ออก17แม่ ลูกออกเส้นข้าง เอ็มบอลนะครับเอ็ม โอเค อยู่ที่ตั้งหนึ่งซัดขวาเลยเดออกหลังไป สำหรับคู่ต่อไปครับผมน้องแอรินกับเอเวอร์เทค เตรียมพร้อมด้วยนะครับแอรินน้องแอริน เอเวอร์เทคเอาตัดมาที่จังหวะนี้96ซัดขวาไม่ผ่านตองหนึ่งตองหนึ่งยังได้บอลคืนมาที่19 19คืนมาที่หมายเลข9 9ให้ที่ตองหนึ่งพลิกมาลูกนี้ฟาวโอ้โหพลิกบอลสวยมากเลยครับหมายเลข111เป็นฟาวของซุปตา จางฮั่วครับโคตรบอลซุปตาจางฮั่ว มาใหม่ที่ต้นเอ้ยยังไงลูกนี้ยังอยู่โอ้ยจะได้ก็ไม่ได้ครับ ยังไม่ออกบอลปินออกไป อยู่ที่หมายเลข16 16มาที่หมายเลข17 17ขึ้นที่หมายเลข7 7ยังไงซีจ้าลูกนี้ออกหลังไป ยังไม่เป็นประตูครับผมสกอร์อยู่0-0 ยังอยู่ที่โต๊ดเอ้ยครับเฮียเก้าผมนี่เผลอชื่อตลอดเลย เลยถึงคู่เมื่อกี้ยังอยู่ที่โคตรบอลโคตรบอลยังไม่ผีผ่านอยู่มาที่17 17ยังไงเอ่ยรอเพื่อนยังไม่จ่ายยัดรอให้96 96ฝากไปที่หมายเลข7มาบอลมันปิดออกหมดเวลาแล้วครับสำหรับเฮีย999น้องแอรินกับเอเวอร์เทคครับเตรียมความพร้อมด้วยนะครับผม มาที่ ต้นอ้อยแม่เอ้ยขอไปทีเดียว เฮียเก้าแต่ทีมพี่ทีมน้องครับจำชื่อผิดชื่อถูก บาดมาอีกครั้งมาด้วยเจ้าต้นต้นยังไงกระชากเข้าซ้าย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 โอ้โหลูกนี้จะทำอีกครั้งหนึ่งโอ้โหครั้งที่สองแล้วยังอยู่ยังไม่ออกซ้ายขวาโอ้โหสามจังหวะแล้วครับผม ยังเปลี่ยนสกอร์ไม่ได้โคตรบอล แม่ ต้องชมความขยันของเจ้าต้นครับแม่ลูกนี้จะออกก็ไม่ออกแต่ยังตวัดบอลไว้เพื่อนได้ เฮียก็เอาตวัดมาลูกนี้มงเช็คลูกนี้ยังไงผ่านหรือเปล่าไม่ผ่านครับมือชิดลำตัวไม่ถือว่าเป็นแฮนด์บอลครับลูกนี้ผู้ตัดสิน บอกว่าเล่นต่อไป เฮียก้าวเซตมาไว้หมายเลข20ต่อมาไม่ไปตองหนึ่งนิ้วแกคงจริงครับตัวดีกระชากไปคนเดียวดื้อๆโอ้โห สองสามตัวเอาแกไม่อยู่ มาที่17 17ฝากยาวๆลืมเส้นออกครับ ไม่คุ้นสนามครับผมเข้าใจ ปกติน่าจะเล่นสนามกว้างกว่านี้ ยังไง เฮียก้าวเซตมาใหม่ ฝากมาตรงกลางไม่ผ่านหมายเลข17ยังไงเข้าขวาลูกนี้ ขอโทษขอโพยเพื่อนเจ้าต้นบอกยังไม่เตรียมพร้อมเลย คืนมาเบาๆให้ผู้รักษาประตู ฝากมาตรงกลางไปเบาๆยังไงทันหรือเปล่าหมายเลข21ออกไปแล้ว20นี้ เข้าคลายเข้าคลานน่าจะเป็นนักเตะจากอินโดหรือเปล่า คุณหน้าคุณตา หัวที่17โคบอล17ชินยาแล้วเนี่ยโอ้ โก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  จัด มาโคตรบอลสุตะจางพ่อนำไปแล้ว1-0มา ที่หมายเลข19ต้นอ้อยเซตบอลมาไหมเอาครับสุตาจางหัวเทมาที่17 17คู่เอฟซีเอายังไงลูกนี้จานดูด้วยจาน โอ้โห ได้คอนเทนต์เฉย ยัดมาว่าไงฮะเจ้าต้นผู้ทำประตูว่า super sub ครับเปลี่ยนลงไปนี่ยิงได้เฉยกาวมั่นใจมั่นใจถือมาที่95 95ยังไม่จ่ายถือมาไขว้ไขว้ไขว้ออกดีกว่า ขอเวลานอกครับผมสำหรับโคตรบอล สมกับชื่อจริงๆครับเดียวโคตรบอล แอนซุปตาจังหัว กระหายน้ำหิวน้ำก็เชิญข้างหลังกองด้วยกันครับผมเรามีจำหน่ายครับผม แม่เบียร์เย็นๆชื่นใจชื่นใจครับ กับข้าวเราก็มีครับสั่งข้าวกล่องเราก็ได้ครับผม โดยร้าน หลานยาโมครับ ร้านของพี่ดาวของเราเรียนเชิญครับทุกทีม ถ้าท่านหิวข้าวหรือว่ากระหายน้ำ ยังอยู่ที่เจ้าต้นยังไง ยังอยู่ที่ต้นน้อยขอไปครับเฮียเก้าผมพูดผิดพูดถูกตลอดโอ้ จะกอะไร ตัดบอลมาได้ที่โคตรบอล โคตรบอลมาที่หมายเลข10ตัดบอลมายาวๆให้กัปตันทีมโอ้โห ไม่ดูเจ้าต้นครับยิงดูยิงให้ดูเมื่อกี้ ตัดบอลขึ้นมาที่หมายเลข10ยังไงเอ่ยยังเอียงบอลกันอยู่ไม่ยิงถึงมาที่เจ้าต้นต้นว่าไงต้นว่าไงต้นยิงยิง ไม่เร่งไม่รีบครับผม เสียเบาๆมานี่ครับโอ้โหแน่นอนครับทีมนี้มีการดึงเกมไม่รีบไม่เร่งครับไม่ชัวร์ไม่ทำไม่ไล่ก็ไม่จ่ายนี่แหละครับฟุตซอล ขึ้นเกมทำเกม ต้องเป๊ะทุกจังหวะ ยังอยู่ที่หมายเลข10แย่งบอลได้โอ้โหสองคนก็เอาแกไม่อยู่95คือมาที่เจ้าต้นพลิกบอลได้หรือเปล่า ล็อกมาหนึ่งจังหวะขึ้นมาให้กัปตันทีมลูกยิงหรือเปล่านี่โอ้โห พักบอลได้เลยเป็นลูกแฮนด์บอล หมดเวลา